เรามากันที่สนามชลบุรีสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ มีฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ของ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก เอลกลาซิโกของเมืองไทยนะครับ ชลบุรี เอฟ ซี พบกับ เอส ซี จี Muangthong United นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่ภายในชลบุรีสเตเดียมครับ ดัสกรทองเหลาติดโทษแบนในเกมนี้พอดิบพอดีเลยนะครับ และที่สำคัญกัปตันโก้นั้นก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ มาริโอ ยูรอฟสกี้ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็จะได้รับโอกาสในการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ วิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ ยังคงรับหน้าที่เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เนื่องจากว่ากวินธรรมสัจจานันท์นั้นยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นเดียวกับสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับ ก็จะได้รับโอกาสแทนที่พี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่างที่เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับ ก็ต้องพักรักษาตัวราวๆสัก สี่ถึงห้า เดือนครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่ชลบุรีประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกว่าไม่ล้ามากสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางครับพี่ทูชนะนันท์ป้อมบุปผานะครับ ได้รับเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับล้นหลามเลยทีเดียวครับ ก็เดี๋ยวนี้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหรือแม้แต่กระทั่งชลบุรีเองนะครับ ก็จะมีแฟนคลับที่ประทับใจในเรื่องของฟอร์มการเล่นตั้งแต่การรับใช้ทีมชาติตามมาให้กำลังใจในสโมสรของแต่ละสโมสรด้วยล่ะครับ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าดีใจและก็น่าภาคภูมิใจสำหรับนักเตะฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกทุกๆคนเลยนะครับ ที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจนี่ครับ กองเชียร์กิเลนผยองของเราครับ กองเชียร์ชลบุรี เอฟ ซี ครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ สองสโมสรนี้สามารถเดินไปมาหาสู่กันภายในสเตเดียมได้นะครับ เนื่องจากว่าทั้งคู่เป็นมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองครับ และก็ทางเจ้าบ้านเองก็ให้ตั๋วทีมเยือนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยละครับ ในเกมนี้เราก็เลยจะเห็นแฟนคลับกิเลนผยองหนาตามากๆเลยล่ะครับ นี่คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ เช่นเคยครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสโมสรกิเลนผยอง ถึงแม้ว่าคุณลูกจะลงสนามไม่ได้ คุณแม่ก็ยังจะตามเชียร์ตามให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองอย่างเช่นเคยนะครับ โอ้ เป็นภาพบรรยากาศหน้าสนามที่คึกคักจริงๆเลยล่ะครับ คุณผู้ชมเนี่ยเมืองทองทีวีของเราพี่น้อยตากล้องนะครับ ไปเก็บภาพมาฝากแม่แต่ละคนก็ให้ความร่วมมือในการโบกมือทักทงทักทายกล้องของเมืองทองทีวีของเรานะครับ เกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ก็มีรถโมบายของสโมสรของเราเข้ามาจำหน่าย ชุดแข่งขันรวมไปถึงของที่ระลึกด้วยล่ะครับ แฟนคลับชลบุรีเอง คนไหนที่ชื่นชอบสโมสรกิเลนผยองของเราก็จะได้จับจองซื้อชุดแข่ง ไม่ต้องเดินทางไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ชลบุรีรถโมบายก็มาถึงครับ นี่ครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยล่ะครับ หลายต่อหลายคนนะครับมารู้จักกันจากสนามฟุตบอลนี่แหละครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาชมฟุตบอลก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว ถือว่าได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในแต่ละสัปดาห์ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่เคยเจอเพื่อนหนึ่งอาทิตย์ ฟุตบอลนี่แหละครับที่ทำให้ทุกคนได้เจอเพื่อนกันแหมก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะครับ สำหรับกองเชียร์กิเลนผยองของเราในฤดูกาล สองพันสิบห้า ครับ เดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตูเป็นวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ สองเซนเตอร์นาโออากิอาโอยามะยืนคู่กับสลาวุธกัลยาณบัณฑิตแบ็กซ้ายเป็นคิมดองจินแบ็กขวาปิยพลผานิชกุลมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับการขาดหายไปของกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาก็ทดแทนโดยทิติพันธ์พ่วงจันทร์สารัชอยู่เย็นแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ แนวรุกสามคนนะครับเคลตันซินวาชนนันท์ป้อมบุปผาแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาซึ่งรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในนัดนี้ด้วยล่ะครับ แหมนานๆทีก็จะเห็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้เป็นกัปตันทีมนะครับ จับมือกับพี่ตีสินทวีชัย นี่ครับคือภาพจากกล้องมุมไกลๆจะเห็นได้ว่ากองเชียร์กิเลนผยองของเราหนาตาแล้วก็ดูแบบขนลุกมากเลยล่ะครับคุณผู้ชมแม้เวลาเชียร์ร่วมกันเนี่ยเสียงดังมากๆเลยล่ะครับ สุดยอดจริงๆสำหรับแฟนคลับกิเลนผยอง เป็นชลบุรี เอฟ ซี เจ้าบ้านครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนส่วนกิเลนผยองนั้นบุกจากทางฝั่งซ้ายมือไปขวามือทางจอโทรทัศน์นะครับ โอกาสแรกเนี่ยเป็นของเจ้าบ้านนะครับยังไม่ถึงหนึ่งนาทีโอ้โหเตียโก้คุนยาเกือบจะใส่สกอร์ให้กับเจ้าบ้านนะครับโชคดีที่เจ้าตัวยิงไม่ตรงกรอบนะครับเบียดเสาไปนิดเดียวเป็นการทักทายที่น่ากลัวของชลบุรี เอฟ ซี ครับ หลังจากนั้นสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับมีปัญหากับเรื่องความเร็วของแนวรุกชลบุรี เอฟ ซี ได้รับใบเหลืองไปเร็วมากๆเลยล่ะครับทำให้เจ้าตัวต้องเล่นยากขึ้นนะครับหลังจากนี้ มาริโอยูรอฟสกี้ครับตวัดบอลออกทางฝั่งซ้ายธีรศิลป์สปีดต้นแซงสุทธินันท์เห็นเห็นครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนเติมมาเจ้าตัวตัดสินใจกึ่งยิงกึ่งผ่านก็ไปฉลับและเข้ามือสินทวีชัยครับลูกเตะมุมของชลบุรี เอฟ ซี ครับโอ้โห อันเดอร์สันดอสันโตสแม่โชคไม่มีครับโขกลงพื้นแล้วมันเด้งไปชนเสากิเลนผยองยังรอดการเสียประตูไปอย่างหวุดหวิด ฟรีคิกระยะหวังผลของเคลตันซินวายิงไปฉลับแนวรับของชลบุรีได้เตะมุมครับ ลูกเตะมุมทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วธีรศิลป์มงโชว์ให้กับเกรตันพยายามจะยิงด้วยซ้ายภูริทัศน์ต้องแหย่สกัดออกมาก่อน แหมก็แลกกันสนุกครับสำหรับสองสโมสรสมกับเป็นบิ๊กแมตช์ของเมืองไทย ปิยพลพานิชกุลครับไขว้หลอกแล้วให้กับเคลตันเคลตันยกบอลให้กับชนะนันท์ชนะนันท์ตัดสินใจตวัดเข้ากลางแล้วมาริโอยิงด้วยขวาตรงตะข่ายครับโอ้โหเป็น เอส ซี จี Muangthong United ที่คมกว่านะครับ แล้วเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับนัดนี้ได้รับโอกาสเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับแหมเจ้าตัวปลดปล่อยแล้วครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเครียดอยู่นานนะครับในเรื่องฟอร์มการเล่น แต่เกมในนัดนี้ทำได้ดีครับยิงด้วยขวาข้างไม่ถนัดด้วยแต่ว่าก็ตรงตะข่ายแล้วครับ แหม่ชนะนันท์ป้อมบุปผาแอสซิสต์ได้ดีครับตวัดกลับเข้ามาแล้ว เป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับ เบิกสกอร์แรกให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำชลบุรี เอฟ ซี ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ้าตัวมักจะถูกโฉลกกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับทำประตูได้สม่ำเสมอเลยสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้ ชลบุรีพยายามจะทวงประตูคืนครับ ปิยพลพานิชกุลครับแม่เหนียวนิดเดียวเองผู้ตัดสินสราวุธพรหมศรีโรจน์ครับควักใบเหลืองฟาวจังหวะแรกได้รับใบเหลืองไปเลยแล้วครับโอ้แล้วจังหวะนี้ครับคุณผู้ชม ชลบุรี เอฟ ซี ได้ลูกโทษที่จุดโทษครับ โอ้โห ผู้ตัดสินสราวุธพรหมศรีโรจน์ครับตอนแรกเป่าเป็นฟรีคิกนะครับแต่เห็นผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นลูกจุดโทษครับเจ้าตัวเปลี่ยนคำตัดสินแล้วก็ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษของชลบุรี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าจากกล้องถ่ายทอดสดกันนะครับ นี่ครับ ฟาวล์นอกกรอบครับ เนี่ยแหละครับประสบการณ์ของผู้ตัดสินมีส่วนสำคัญมากๆในเกมบิ๊กแมตช์นะครับ ผู้ตัดสินที่ผ่านเกมการเป่าเกมไทยลีกมาน้อยครั้งแบบนี้ตัดสินใจไม่เด็ดขาดแล้วครับ นี่ครับ นอกกรอบชัดเจนแล้วครับ ก็เรียกว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราโชคร้ายครับแล้วก็เป็นดีโก้คุนย่าครับรับหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไปให้ชลบุรี เอฟ ซี ตามมาตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แหมเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ต้องใช้ผู้ตัดสินที่แบกรับความกดดันแล้วก็เกม pressure ของทั้งสองฝั่งได้ดีนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับแหมผู้เล่นของชลบุรีกดดันนิดเดียวครับเปลี่ยนเป็นจุดโทษทันที คิมดงจินครับจ่ายบอลให้กับชนานันท์ป้อมบุปผาโอ้โหเกือบจะหนีสองประตูต่อหนึ่งนะครับชนานันท์บีบยิงเร็วนะครับแล้วก็ตั้งใจ หนีมือสินทวีชัยทำให้หลุดกรอบไป ปิยพลพานิชกุลคลอสบอลเข้ามาแล้วสินทวีชัยชกบอลออกมาได้เอ้า ผู้ตัดสินสราวุธพรหมศรีโรจน์ครับเป่าเป็นจังหวะชาร์จผู้รักษาประตูของเคลตันซินวานะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ดูเคลตันไม่พอใจครับกับการ ทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนี่ฮะเคลตัน แหมสินทวีชัยกระโดดออกมาชกบอลนะครับ เจ้าตัวก็ไม่พอใจกับคำตัดสินแล้วครับ หลังจากนั้นนี่ครับวิษณุศักดิ์ขว้างบอลออกมาแล้วตัวสุดท้ายนะครับสุธินันท์พุกหอม obstruction นะครับแหมตัวสุดท้ายของชลบุรี เอฟ ซี <laughs> สราวุธพรหมศรีโรจน์ครับผู้ตัดสินควักแค่ใบเหลืองนะครับมาดูภาพช้าจะเห็นได้ว่าเป็นตัวสุดท้ายเคลตันนี่หลุดสุธินันท์ไปก็เหลือแต่ประตูแล้วครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผู้ตัดสินที่ประสบการณ์ในการทำหน้าที่น้อยแบกรับความกดดันไม่ไหวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาควักใบเหลืองที่สองให้กับสราวุธกัลยาณบัณฑิตเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ เป็นการฟาวล์ครั้งที่สองของสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับมีปัญหาในเรื่องความเร็วของ แนวรุกชลบุรี เอฟ ซี ถึงแม้จังหวะนี้จะไม่โดนตัวนะครับอาซันซาวจะกระโดดหลบก็ตามทีแต่ว่าการเข้าบอลลักษณะนี้ส่วนใหญ่ก็เลี่ยงไม่ได้แล้วครับเป็นประสบการณ์ของสราวุธกัลยาณบัณฑิตในการปรับปรุงต่อไปในเกมหน้าอ้าวไม่ฟาวเล่นต่อครับนุรุณนุรุณโอ้โหยิงชิปชิปเบียดเสาแรกเข้าไปสวยงามทีเดียวครับชลบุรี เอฟ ซี พลิกขึ้นมานำสองประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับนาโอกิอายามะแย่ออกมาไม่ขาดแล้วมาริโอพักบอลแต่ ผู้ตัดสินไม่เป่าเป็นจังหวะฟาวล์ด้วยไปถึงนุรุณนุรุณ ยิงชิปชิปปั่นเบียดเสาแรกเข้าไป ชลบุรี เอฟ ซี พลิกขึ้นมานำสองประตูต่อหนึ่งครับแหมแล้ว เอส ซี จี Muangthong United เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยล่ะครับเหลือเพียงแค่สิบคนเท่านั้นหลังจากนั้นเกมรุกของ เอส ซี จี Muangthong United เหลือตัวน้อยกว่าแต่ต้องเลี้ยงกินตัวอย่างนี้ครับเอา ไม่ฟาวครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อธีรศิลป์ ม้วนรอเพื่อนครับต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงกระชากแหละครับธีรศิลป์แดงดาเพราะว่าตัวน้อยกว่านะครับเกิดฤทธิวีการหลุดมาได้อื้อหือเคลตันซินวาฟาวเบรกเกมครับ เอ้า สราวุธพรหมศรีโรจน์ควักใบแดงทันทีโอ้โหฟาวหนักครั้งแรกของเคลตันซินวาครับ โอ้โหเหลืออยู่แล้วสิบคนนะครับแบบนี้ก็เหลือเก้าคนสิครับนี่ครับจะเห็นภาพช้าครับเคลตันยั้งแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วเกลิกฤทธิ์กระโดดหลบด้วยล่ะครับไม่โดนนะครับแม่ผู้ตัดสิน สราวุธพรหมศรีโรจน์ทำให้เกมบิ๊กแมตช์ของเมืองไทยหมดความสนุกไปเลยละครับ เออใบเหลืองก็ได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวตัดสินใจให้ใบแดงทันที แดงโดยตรงเลยนะครับ แม่ นี่ครับ นักเตะ เอส ซี จี Muangthong United ต้องเรียกสมาธิกลับมาคืนแล้วครับช่วงครึ่งเวลาหลังชนะนันท์ป้อมบุปผายิงไม่เต็มเท้านะครับไปเข้ามือสินทวีชัย หลังจากนั้นธีรศิลป์แดงดาครับต้องเลี้ยงกินตัวแล้วครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าสองตัวนะครับ หลบแอนเดอร์สันไปได้แล้วจะตักบอลไปเสาไกลให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ กลายเป็นว่าผู้เล่นเก้าคนนี้เล่นดีกว่าสิบเอ็ดคนแล้วครับสารัชอยู่เย็น ตากบอลไปเสาไกลโอ้โหนาโอกิอาโอยามะเติมสูงขึ้นมาเป็นกองหน้าครับแม่สะบัดหัวหนักไปนิดหนึ่งไม่ตรงกรอบครับได้ลุ้นทีเดียวครับสำหรับลูกตีเสมอของ เอส ซี จี Muangthong United ดิโก้คุณย่าครับแต่หลบวิษณุศักดิ์มาได้เจ้าตัวยิงปลิ้นๆนะไม่ตรงกรอบ ยังปิดกล่องไม่ได้นะครับชลบุรี เอฟ ซี และ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเองก็ส่งวุฒิชัยทาทองลงมา แหมมีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าไปตรงตัวสินทวีชัยหลังจากนั้นมาริโอยูรอฟสกี้ออกครับเสกสิทธิ์ศรีใสลงมาช่วยปั้นเกมในแดนกลางครับยังไม่หมดหวังครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดยังพยายามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้แต่ว่าต้องผ่านจังหวะลุ้นของชลบุรีไปให้ได้ก่อน <laughs> ยังดีครับคิมดองจินบล็อกลูกยิงของชลบุรี เอฟ ซี เอาไว้ได้ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับรับบอลทางฝั่งขวาแล้วตวัดมาติดผู้เล่นของชลบุรี เอฟ ซี ยังได้เตะมุมครับ กลายเป็นว่าเก้าคนนี่บุกไม่พักเหมือนกันนะครับพยายามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับ ชลบุรี เอฟ ซี เองถ้ายังยิงลูกที่สามไม่ได้นะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอนะครับ เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วยังจบไม่คมนะครับสำหรับชลบุรี เอฟ ซี โอ้เนี่ยก็ยิงไปชนเสาอีกครั้งหนึ่งแล้วซ้ำอีกครั้งจากอาซัมเซาก็ไม่ตรงกรอบครับ ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับวิษณุศักดิ์แก้วเรืองวางบอลไป ในกรอบเขตโทษยังโหม่งกันไม่ดีดองจินพักอกได้ แล้วถึงธีรศิลป์แดงดายิงด้วยขวาโอ้โหน่าจะ สองสอง ครับสินทวีชัยยังโชว์ super save โอ้โหบินปัดออกหลังไปได้แม่ทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดบุกมาแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งครับไม่เป็นไรครับมองใหม่ในเกมหน้ากันแล้วกันครับ